สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนเย็นพี่น้องวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฝนก็ยังตกอยู่ท่านผู้ชม นะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับตกตั้งแต่เช้าพี่น้องนะครับตกตั้งแต่เช้าจนค่ำยังทันได้หยุด นะครับบ่าวเฒ่าก็เพิ่งเดินทางกลับเข้ามานะครับวันนี้เข้ามาเร็วหน่อยนะครับกลับเข้ามาบ้านเร็วแน่นะครับช่วงบ่ายสี่นะครับบ่ายสี่โมงนี่แหละพี่น้อง นะครับฝนตกก็เลยเข้ามาเร็ว นะครับสาธุบุญครับเมื่อเช้าก็ได้น้ำน้ำนะครับ ไป ถวายท่านมหานะครับท่านมหาเพิ่นจะเดินทางนะครับนำน้ำนะครับไปซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมหนองคายพี่น้องสาธุบุญน้ำเด้อ นะครับผม ฝนยังตกอยู่นะครับเดี๋ยวรอตอนเย็นพี่น้องจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่คือเก่านะครับ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเอาไม่ไล่บ่ได้ไปยกสะดุ้งมาครับผม
ไป
เป็นไหนป่าบ่ขึ้นบ่
น้ำมันบ่ทันได้เต็มห้วยอยู่
น้ำท่านได้น้ำท่านได้มาหลาย
เออ
ตกคักเนาะตกบ่แห้ง
คืนนี้เราได้ไป
<laughs> มื้อนี้ได้ไปแทนบ่ น้ำเริ่มมาแล้วดิผมมาแต่ทุ่งคุณอ่า
กำลังสิเต็มห้วย
อ่ากำลังจะเต็มห้วยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศ ฝนยังท่านได้หยุดตกอยู่พี่น้องนะครับบ่าวเฒ่ามาตะทั้งมื้อเช้านี่ก็น้ำกำลังหลากน้ำกำลังมาหลาย นี่ครับ เพิ่นว่าเดี๋ยวมื้ออื่นพุละเพิ่นจะไปยกสะดุ้งพี่น้อง อ่าเดี๋ยวตอนเย็นนะครับค่อยไปเจอกันที่บ้านเจลอตเตอรี่พี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าจะปล่อยชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้องวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดที่ผ่านมานะครับมาตะเลขติดเจ็ดมาอยู่ครับผมเจ็ดมาหลักหน่วย นะครับตอนเลขเลขเด่นนี่บ่มาท่านผู้ชมเอางวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจังไปพ้อกันนะครับตอนแรกเดี๋ยวพาไปเบิงเมนูตอนเย็นบ้านเจลอตเตอรี่พี่น้องเจอกันทุกวันทุกเย็นอย่าเบื่อได้อพี่น้องเด้อนะครับผมพ่อให้ได้เบิง ชีวิตบ้านเฮาไปน้ำน้องพี่น้องเนาะอ่ากระจังเบิงตัวเลข <laughs> ฝนตกครับ ตกครับพี่น้องตกตั้งแต่เช้าเอาเดี๋ยวจังไปพ้อกันอยู่บ้านเจลอตเตอรี่ครับผม ไปท่านผู้ชมมืดแล้วครับผม ฝนก็ยังท่านได้หยุดตกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเห็นเจแล้วมาแล้วนะครับเจลอตเตอรี่มาแล้วไปบ้านเจลอตเตอรี่นำกัน บ่ได้เอาห่มไปดอกพี่น้องย่างไปรถนะครับผม เบิ่งท้องฟ้าท่านผู้ชม ฝนยังลงเม็ดอยู่เด้พี่น้อง เป็นยังไงทั้งบ้านตกคือบ้านบ่าวเฒ่าวะ นะครับตกตั้งแต่เช้ายันมืดพี่น้อง นะครับผม ตกกะ บาดแห้งบาดคอยพี่น้องแต่ว่าขึ้นนี่นาจะเอาอีก เบิ่งท้องฟ้าท่านผู้ชมเบิ่งท้องฟ้า มื้อนี้ได้เมนูอย่างน้อเจบ่าวเฒ่าบ่ได้แวะตลาดท่านผู้ชมวันนี้ฝนตกนะครับกลับเข้ามาตอนบ่ายสี่บ่ายสามโมงจะสี่โมงพี่น้องฝนตกก็เลยบ่ได้ไปหลายหมองนะครับเพิ่นเห็นเจเพิ่นแล้วเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องอันนี้บ้านพี่สาวนะครับเอ่อเพิ่นว่าออกพรรษาแล้วนี่แหละพี่น้องจะมามาทำรั้วพี่น้องทำรั้ว เอฟ ซี ก็ว่าอยู่เพิ่นบ่เฮ็ดรั้วบ่เฮ็ดรั้วต่อกันท่านผู้ชมนี่แหละนะครับเพิ่นไปอยู่บ้านนำลูกสาวกับลูกเขยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นไปอยู่บ้านนำลูกสาวกับลูกเขยเพิ่นนะครับกะสองเดือนสามเดือนเพิ่นจังมาพี่น้องมาทำความสะอาดนะครับแล้วก็มาเยี่ยมญาติพี่น้องนะครับเอาเจได้เมนูหยังน้อพี่น้องรถคู่ใจ <laughs> พอกันย่ำมาแรงคือเก่าเออเอาท่านได้ให้เจแล้วสวัสดีดอกของเต็มไม้เต็มมือแล้วอยู่เจยัง
อันเซียนหมกหน่อไม้
ครัวคือจะครัวในบ้านนะเจเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ครัวในบ้านท่านผู้ชม
ว่าในบ้านเบาเทา
เจอกันนะพี่น้องนะเจอกันยามเย็นที่บ้านเจลอตเตอรี่นะครับอืม
สิบด
ที่บ้านเจลอตเตอรี่
สิบด
เอาให้
เจ๊สิบด
ให้
เจ๊สิหมกหน่อไม้
สิมกน้อยไปเจ
แมนหมกหมอ
เอาให้เจว่างของกันจังสวัสดีท่านผู้ชมเอาสวัสดีครับเจลอตเตอรี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจกิ๊บเก๋เจคนสวย
เข้าบ้านเด้อ
ยัง
นี่ผมมัก
อะยังบู๊ยขายสั่นนะ
มักกระทะเอ็กซันครับเดียวนี่แหละ
อืม
เอ้าเอ่อมีคอมเมนต์มีเพื่อนเจว่าฝากบอกอ่าเจด้วยนะว่าสั่นคิดถึงเป็นเพื่อนครับเจนะเออ
ว่า อ๋อบ่ค่ะคิดฮอดทุกคู่ทุกคนนั่นล่ะปกติอยู่บ้านก็ยังสี่ล่ะทิวทิว
เออ มัน มื้อนี้หน้าตาสดใสบ่เจหรือเป็นไง
อ่า
มื้อนี้เป็นสี
<laughs> บ่ปานใดบ่ปานใดแต่ว่ากะ
ยิ้มยิ้มก็เป็นสีจังใดดอก
เออ เออ
ยิ้มแห้งๆบ่
คือฝนตกบนมืออยู่เจไปข้างในมื้อนี้
กะไปนั่งอยู่ตลาดมื้อเช้าก็ตะตีสิตีห้าตีห้าเจ๊ก็ไปแล้ว
อืม ไปอยู่ดิเจไปเศร้าฝนตกก็ไปอยู่ติ
ตกบ่ตกเจ๊ต้องไปได้เบาเท่า
โอ้ชีวิตแม่ค่ะพี่น้องตก
ตกแดดออกหนาวเจ๊ก็ไป
อืม อ่า
มื้อเช้านี่ทั้งไปกินกาแฟอยู่นี่แก้วนึงก็ไปกินอยู่ปุ่นแก้วนึงโอ้ยตาวินว่าเจ้าก็สิเป็นประสาทเพิ่นเศร้าเฮ็ดหน้าแล้วว่าซั่น
อืม เอา
เฮ็ดหน้ากาแฟเลย
มันมันมันบ่
<laughs> กาแฟนี่ขาดบ่ได้บ่เจ
บ่ได้เด้บ่าวเฒ่าวันละสองซองสามซองอยู่เด้
เออ กาแฟเจแล้วเป็นสายกาแฟพี่น้อง
ใส่กาแฟแม่หมูหังเอากาแฟอีหยังมาให้กินทั้งติดละเดียวนี่แม่หมูเอามาให้กินทั้งซอง
เออ เอาวันนี้เมนูอะไรเจวันนี้
เอาสิหมกหน่อไม้นี่
พี่น้องวันนี้เมนูหมกหน่อไม้หมกหมอป่ะเจ
หมู หมกหม้อ
หมกหมกหน่อไม้ใส่
เดี๋ยวเจ๊กำลังสิเคี่ยว
สันข้อหมูที่เหลือมาขึ้นเนี่ยป่ะ
แมนเจ๊เอาเขาไว้นี่ว่าเป็นหยัง
อ่า เจแล้ว อ่าสันคอหมู
เดี๋ยวโอ้ยจะเป็นเจ็บหัวเนาะ
โอ๊ย เดี๋ยวตูนบ่
เอาบ่บ่ถือกี่ล่ะบ่ถือบ่ได้ถือกี่ล่ะก้ม
บ่ อันก็ดังปึ้งรถลงนึงหั่น
จักเดียว
เดี๋ยวเจ๊ก็สิเฮ็ดอันนี้แต่ว่าเครื่องเจ๊เอามีเบิดแล้วมื้อนี้ครบ
ปั่นเครื่อง
ครบ ปันเคียง
เออแม่หมูกับว่าพี่บังไฟแม่หมูกับเบ้อพี่น้อง
บ่ตำ บังไฟเดี๋ยวเจ๊สิเฮ็ด
เอา
เฮ็ดช่วงเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็
เออเออ
เอาสั่นเอา
ดข้าวเดียวเพราะว่าเอาแก๊สก็ตั้งแล้ว
อ่า
หนึ่งข้าวเหนียวไว้แล้ว
อ่า คุยกับเจก่อนได้พี่น้องได้อเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลง
อย่าเบียเด้อเจ๊ก็ขึ้นฮอดเด้ทำมากกะอุ๊บตั้งตาเฮ็ดแนวกินแหม
อ่า อ่า ขับมาได้เวลาแล้ว
ได้เวลากะอุ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้
อ่าเจแล้ว
มันมีความสุขอีกแบบหนึ่งเฮาบ่มีลูกมีหลานอยู่นำ
อืม
เออ
จ้ะ
บางที่ก็ได้เมาม้อยกับเอฟซีแน่กับบ่าวเฒ่าแน่กับแม่หมู
กับแม่หมูหมูแน่อ่า
ถามว่าคำมานี่พวกแม่หมูกลับบ้านเจ๊ก็เรียกไตวินสองคน
อืม จะได้พ่อกัน
ห้องไปห้องมัน
ให้มานอนเป็นหมู่อยู่บ่เจ้
มา
เจจะได้พ่อกันแต่ยังมือแรงนี่พี่น้อง
แม่นกับบ่าวเฒ่าก็เห็นกันแต่ยังบ่แลง
เห็นกันแต่น้ำตอนเย็นนี่พี่น้องตอนเช้าต่างคนต่างออกมีหน้าที่ไผหน้าที่มัน
ต่างคนออกไป แม่น
เจก็มีหน้าที่เล่านอกจาก
แม่น
นอกจากมือใดพุ่นละเจแล้วว่าเออบ้าเขามืออื่นจังซี่ก็จังจะได้พ่อกัน
แม่น เพราะว่ามันมาเฮาบ่มีเวลาที่จะอยู่เห็นกันตอนเช้าเพราะว่าตีสี่เจ๊ก็ต้องแปลงร่างแล้วต้องไปแล้ว
อืม อืม ต้องไปแล้วมาเจ
ไปอาบน้ำแต่งตัวไปปา
อืม
บ่
แป้งแต่งตัวไปเลย
อ่า
ทาแปรงร่างเจ
แม่ค้ารถแม่ค้าลอตเตอรี่ก็เพราะว่าไอ้ง่ายดีเนาะเจเนาะสัวจะขายได้
บ่ มันต้องเป็นคนที่ฮักในการขาย
อืม
บางครั้งมันก็มีดีบ่ดีเจ๊
อืม
จ้ะ
ก็รับได้เบิดเด้เจ๊น่าซื่นตาบานรับเด้
อืม อืม
จังอยู่ในจุดนี้ได้ประมาณแปดเก้าปีสิบปีแล้ว
อืม ขายลอตเตอรี่เหรียญบ่เจ
แมนก็สันเจอยู่บ่ได้
อืม
ค่ะ
อืม
แต่เฮาสิปีกล้าขาแข็งก็อยู่น้ำลูกค้าบ่ได้ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน
อืม อืม
เจต้องสู้
เจต้องสู้
สู้
ค่ะ
ถึงเขาจะด่าหรือว่าโอ๊ยบ่เคยถึงนั่นจักแย่เจ๊ลอตเตอรี่เจ้ากะโอ้บ่เป็นหยังเที่ยว
อ่า
สู้คือเก่า
นา สู้คือเก่า
อ่า
ค่ะ
แมน
สู้คือเอา
อย่างน้อยก็ต้องมีคนถือเลขท้ายสองตัวเนาะเจ
อ่าถูกถูกอยู่เจเมื่อที่เราแม่หมูก็ถูกน้ำมีเลขไข่
แมน
จ้ะ
บ้าวเท่าก็ถูกเลขไข่อยู่พี่น้อง
เลขท้าย แม่หมูก็สู้
สู้
เจ
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งพุ่นละ
เอาไปใส่
เดี๋ยวจะพาไปพี่น้อง
ภูเก็ต
เออไปที่อาเจ
ถ้าไปแปลงร่าง
แปลงร่าง
<laughs> จาก
ค่ะ
จากย่ำใดเขาจะมีโชคนะเจ
งวดนี้ก็มั่นใจ
แมน
จะถูกน้ำเจอีก
อืม
แมนบ่
แปลงร่างคือเรา
เบอร์ ซื้อเราบอกจะถูกน้ำเจเฮ้ยเฮ้ย
ซื้อ
ซื้อแล้วเด้
เจ
ซื้อแล้ว
ซื้อเราบอกไม่หมูซื้อน้ำเราบอก
เออ
ซื้อแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่น้ำแล้ว
ซื้อแล้ว
แมน
ก็ซื้อหาสองสองหาน่ะเด้
อ่ะ อ๋อบ่าวบ่าวเฒ่า
แมน
เออ
บ่าวเฒ่าบ่เห็นพี่น้องจังมา
เขาก็มั่นใจเนาะ
เอา
อืม
จังใดสนอกคือบ่ค่อยคือบ่ให้แม่หมูซื้อลอตเตอรี่น้ำเจจังใดคือจะถือสนดอก
มันเฮ็ดให้แซ่บๆเลยมึง
ปาดงวดบางนึงก็สิบใบ
ซื้อแล้วซื้อ แล้วซื้ออยู่แล้วเหลือตนเจ้แล้วก็ซื้อซอยเจ้ที่แล้วนี่ก็ซื้อ
เบ้าไป เออ ร้อยเสืออยู่ก็ให้ลุงรู้ซื่อๆนี่อืม
เออ เออ อืมพี่ได้รางวัลที่หนึ่งอยู่น้ำบ่าวเฒ่าแล้วพี่น้อง
พี่พี่พี่อยู่พี่
แมน
นะครับ
เดี๋ยวเจ้กด
เอาจะมกหน่อไม้เซฟเจหน่อไม้
หน่อไม้เจ้เลยอันสำเร็จ
เออหน่อไม้สำเร็จมานี่พี่น้อง
ก็ใส่ยานางมาแล้วเดี๋ยวเจ้สิค้นใส่แล้วก็
คนใส่หมอมกหมอ
ผักหอมผักอันนั้นอยู่ข้างนอกท่านละล่าง
อืม ผักหอมผักอีตูมีมาแล้วบ่
มีหมดแล้วครบเครื่อง
เอาเจบ่บอกผมเลยเนาะมื้อนี้
บ่เป็นหยังบ่เพราะว่าเจ้เตรียมไว้แล้ว
ฝนตก เลยบ่ได้แวะตลาดถ้าเจบอกก็จะแวะอยู่ที่พี่น้องเพราะว่าผ่านอยู่
ก็คือ หมกหมอกับทอดปลาหมึก
มื้อ
บ่มีเวลาคือเก่า
ให้เจ้าหั่นล่ะ
มื้อนี้
เพราะว่ามื้อนี้เราต้องมาทำธุระ
เออกับกับแวะได้ให้เพิ่นถ่ายแวะได้
เพิ่นมาหาแล้ว
บ่เจ้เตรียมไว้เบิดแล้วบ่ได้ซีเรียสเจ้เอาไว้เบิดแล้ว
อืม ฝนฝนตกมื้อนี้เขามาบ้านไว้อยู่
อืม
เอาเดี๋ยวออกไปเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวให้เจเพิ่นเตรียมก่อน
เตรียมเกียงข้าวเดียว
บ่าวเฒ่าจะลงให้นะครับชุดล่างอย่างเดียวสูตรปูให้มาพี่น้องนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับผม
เอาคุณผู้ชม
ครัวนอกบ้านมื้อนี้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้แม่
ฝนตกพี่น้องฝนตกแฉะครัวนอกบ้านไม่ได้ เอาอันนี้งวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะเลขเด่นบ่มาพี่น้องมาแต่เลขติดเจ็ดมาหลักหน่วยนะครับมาเจ็ดอยู่นะครับ
อืม
ไปนั่งวิเคราะห์กับปูมาแล้ว งวดนี้ปูว่านะครับกับบ่าวเฒ่าวิเคราะห์ล่างศูนย์กับหนึ่ง
อืม
เลขติดนี่มีมากคือเก่าห้าหกเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
ห้าหกเจ็ดต้องมาให้เห็น
เออแต่ว่าติดนี่ปูว่าเด่นตัวนี้ได้พี่น้องเด้อเด่นที่สุดคือเด่นหากับหกอ่า
ค่ะ เอาหกจะมาอีกบ่
แมนนะครับ
ค่ะ
เด่นห้ากับหกแล้วก็มีโอกาสมานํกันหาหกหกหา
อืม
นะครับปูว่าชุดนี้ถ้ามานํกันคือห้าหกกับหกห้า
ค่ะ
นะครับถ้าเลขติดมานํกันคือตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ห้าหก
คือหาหกถ้าเลขติดมานํกันคือหาหกปูว่า
ค่ะ
นะครับอันนี้แค่วิเคราะห์ได้อพี่น้องเด้อปูว่าถ้ามาด้วยกันห้ากับหกมีโอกาสมาด้วยกันนะครับท่านผู้ชมจับคู่ให้ก็คือศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดกับตัวไว้น้ำแน่แต่ว่าผู้ใดมักตรงๆกับตรงๆพี่น้องนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับบ่าวเท่าสูตรปู่ให้มาล่างอย่างเดียวสูตรนี้ไปคุยกับปูได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับเบิ้งไว้ก้อนก็ได้พี่น้องเพราะว่าจับคู่งวดที่แล้วกับบ่เขานะครับจับคู่ไม่เข้านะครับมาแต่เล็กติดมาแต่เจ็ดเจ็ดมาหลักหน่วยนะพี่น้องเขาเฮาก็ว่าเขาบ่เขาเฮาก็ว่าบ่เขานะครับตอนลงให้ เอฟ ซี ให้เก่าผู้เพิ่นถามชุดบนลอกก่อนนะพี่น้องเด้อ
อืม
รอให้วิเคราะห์ก่อนแต่ว่าได้มาละละขอวิเคราะห์ก่อน
ค่ะ
อ่าขอวิเคราะห์ก่อนเอาชุดล่างไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไปก่อนนี่สิบเจ็ดนี่ก็ตรงกับอาจารย์สิงห์เนาะ
เออแม่นเนาะสิบหกเนาะ
ตาเป็นตัวร่องเพิ่น
ค่ะ
ตัวเน้นเพิ่นสี่เจ็ดตัวเด่นร่องเพิ่นสิบเจ็ดพี่น้อง
เราหาศูนย์นี่ตรงกับของไผหู
หาศูนย์ศูนย์หานี่ก็ตรง
ตรงกับ
ตรงกันแต่มาสุงวดละพี่น้องหาศูนย์นี่
ของแม่หมูก็ถือตรงคือกันหาศูนย์กับศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม
ค่ะเอางวดนี้
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
แคปหน้าจอนะคะ
อ่าเดี๋ยวจังเข้าไปเบิ้งอ่า
เมนูอาหารบ่
เจ เมื่อนี้ก็ได้บักทั่วมาที่พี่น้องทั่วเป็นทั่ว
ต้ม ถั่วดิน
ทั่วดินพี่น้องทั่วบ้านเฮาล็อตสุดท้ายแล้วเพิ่นว่าไม่ไออ่าเมื่อนี้ไปถึงฝนตกพี่น้องบ่าวเฒ่าเห็นว่ามันเป็นทั่วหน่อยทั่วดินบ้านเฮา
เจ๊ต้มให้เธอเดียว
อืมเดี๋ยวเจนว่าจะต้มนะครับคุณละ
เอา
เตรียมเครื่อง
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้นะคะ
ง่ายขั้วไปง่ายไปทั้งในบ่เจ
ค่ะ
เพื่อมักเพื่อชอบนะคะ
อืม ง่ายเข้าไปคุณเจแล้วก็ง่ายพี่น้องง่ายเขาง่ายออก
พ่อใหญ่ตั้น
ว่าอันนี้อันนี้คือขาดว่าใดที่เจเนี่ย
เอามามี
ผงวิเศษเนี่ย
เอามามีหน่อยนี่นี่
แป้งนัว
เออ
แหนมเฮา
แหนมกันยั่งพี่น้อง
เอฟซีเพิ่นทางคอมเมลโอ
เอาคนทรงมานั่นคิดราคาผิดที่เจ
ว่า
มาส่งพี่วิทย์เลยถามอ้าวบ่าวเท่าทำไมมันเท่านี้ทำไมราคาเท่านี้ลองเช็คดูดิกี่บาทก็เลยโทรไปถาม
บ่ ได้ขึ้นบ่
ได้เพิ่นเอ่อแมนเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นคิดนั่นผิดเพิ่นก็ไอโอนขึ้นมาให้พี่น้องนะครับเนาะพอดีเพิ่นมาสองส่งมาส่งสองอย่างเจ้ บาทราคามันซ้ำกัน
โอ้
เออ
ถ้ายุเขายังอันนั้นให้เนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
เออ
โอ้
เขาเจ้าส่งไปเขาเจ้ามาส่งประจำ
ยของเขาเจ้น่ะถือผล เปลว
เอาเจ้ถ้าเขาขึ้นฝนละ
บ่แม่นของเขา
มัน มันขึ้นล่า <laughs> เฮ็ดออก
ของเขาเจ้บ่อึด
เฮ็ดบอกบ่เจ้
เดี๋ยวเจ้เปลี่ยนโปรแกรมก่อน
เอาพี่น้องไป เบิ่งไป
ถ้าไปเฮ็ดดิ
ท่านนี่บ่เป็นหยังเจ้
ฮะ
อืม
เฮ็ดโจ๊กข้าวเย็น
เดี๋ยวโจ๊กข้าวเย็น
ฮะ
เอาพี่น้อง นะครับ ฝนกระท่านได้หยุดตก บ้านเฮาตกแห้งบ่เจ้
โอ้ยบ่าวเฒ่า
อืม
อย่าให้เบ้า
เออ
แห้งก็หยังนี่
แห้งคือหยังบ่
ค่ะ
เอ้าผมมาคือบ่ปานใดทางผุนไหมทางผมไปไหมป๊าดทั้งไส้ว่านโพ้นสูงแห้งพี่น้อง
แห้งบ่
แห้งคักเจ้ เข้าก็กินบ่หมดจักเที่ยดอก
เขากินบ่เบิดหังเฮ็ดย่านบ่อิ่ม
อืม บ่นั่นเมื่อใดก็จะได้หุงข้าวพี่น้องคันเมื่อใดเป็นอาหารไทยเจก็จะบอกบ่าวเฒ่าหุงข้าว
ช่วงนี้เป็นเพราะว่ามันตามยุคมันแหม่บ่าวเฒ่า
อืม เจแล้วเห็ดหลายหลายกินบ่หมดจักมื้อดอกพี่น้องไก่ก็เหลือเต็มถ้วยพี่น้องทั้งนอก
ไก่ก็ย่างเด้
ไก่ย่างมันขึ้นเหลือเต็มถ้วย
ไก่ก็ย่างได้บ่าวเฒ่า
เออ
เขาเย็นมันดีๆอยู่
บ่าวเฒ่ากินแท้ๆก็กินบ่หลายดิท่านผู้ชม
ว่าบ่าวเฒ่าเรากินปั่นสองปั่นหนึ่งมันมันหังมันเป็นสังคมเนาะ
เศร้าว่ากินบ่าวเฒ่าผีพี่ไม่กินบ๊ายบายกินน้อย
บ้านเราเข้าใจบ่
กินแรง
เฮาบ่เคยเฮ็ดหน่อย
อืมเจไว้เฮ็ดหน่อย
เจ๊ก็เป็นคนบ่นั่นเฮ็ดหน่อยได้ย่านบ่อิ่ม
อย่ามาเยี่ยมเจแล้วอ่ะเหลือกินจังไว้อิ่ม
แม่น
เอาจังพอจังพอกันคลิปหน้าพี่น้องตอนแล้ว
ตอนแล้วแป๊บเดียว
พูดละ คันจะทายให้ เอฟ ซี เบิ่งก็จะโดน
โดน
มกหน่อไม้ใส่หมู
เดี๋ยวเจ๊ปั้นแล้วก็ว่าแวบแวบเข้าเดียว
พี่น้อง อ่ะเอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับเจ